ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคตระกูลเหย่าตอนที่508ท้องนครกว้างใหญ่ทันใดนั้นมีเสียงทึบตามปาดอัศนีบาต แสงรุ้งสายหนึ่งโฉบผ่านด้วยความเร็วที่ทายผู้คนปากอ้าตาค้าง วาบเดียวก็ปรากฏที่ปลายฟ้าเสียงประทุขั้นขึมท้ายผู้แก่งกล้าตลอดลายทางแงนหน้ามองอย่างตื่นตกใจหลังจากแสงสีรุ้งนั้นโฉบผ่านได้ไม่นานก็ปรากฏแสงสีดำวิ่งผ่านอีกด้วยกลิ่นอายของแสงสีดำนั้นทำให้เหล่าบรรดาคู่แข่งกล้าตามรายทางเกิดความหวาดกลัวเนื่องจากคนผู้นี้เพียงแค่สะบัดมือไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือสำนักก็จะหายไปในพริบตาเดียวพวกเขาไม่กล้าไปยุ่งอย่างเด็ดขาดและคนที่กำลังโดนเจ้าหมอนี่ไล่ล่าช่างโชคร้ายจริงๆเจ้าหมอนี่เจ้าจริงเอาจังเกินไปหรือเปล่าแสงสีรุ้งนั้นโฉบผ่านรับรู้ถึงกลิ่นอายน่ากลัวที่กำลังไล่หลังมาเงาร่างนั้นก็ชะลอเล็กน้อยพร้อมกับคิดเงาร่างที่หนีก็คือเสี่ยวเหยียนและคนที่ตามก็คือหุ่นซ่า เจ้าหมอนั่นไล่ตามแบบไม่ลดละไม่มีท่าทีว่าจะรามือจากเสี่ยวเหยียนง่ายๆคุณชายเสี่ยวเหยียน ที่นี่ถึงตระกูลกู่ยังมีระยะทางอีกครึ่งวันหมอนั่นใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ในมือของเสี่ยวเหยียนเหยาเทียนนั้นพูดออกมาเสี่ยวเหยียนก็พยักหน้าพลังของโอสถดำระดับ9นั้นใช้คำว่าน่ากลัวเลยแหละตอนนี้ในร่างกายเขาถูกพลังงานมากมายเหล่านั้นกำลังทรมานอย่างช้าๆต่อให้มีเสี่ยวอี้นั้นคอยทำการหล่อหลอมพลังงานดังกล่าวแต่ก็ยังคงไม่ทันอยู่ดีและถ้าไม่ใช่ร่างกายนั้นแข็งแกร่งมีหวังว่าป่านนี้เสี่ยวเหยียนคงจุกตายร่างระเบิดไปนานแล้วถ้าเป็นแบบนั้นล่ะก็สุดท้ายการหลบหนีครั้งนี้ก็จะเปล่าประโยชน์เจ้าสองคนใครจะไปก่อนสภาพในกายข้าไม่สู้ดีนักหากพาพวกเจ้าสองคนไปด้วยเกรงว่าช้าเร็วจะถูกไล่ทันพวกเจ้าคนใดคนหนึ่งแยกตัวไปอีกทางหนึ่งบางทีอาจรักษาชีวิตไว้ได้หมอนั่นมีเป้าหมายอยู่ที่ข้าน่าจะไม่ไล่ตามพวกเจ้า เซียวเหยียนเนี่ยใช้ความคิด หลังจากนั้นจึงพูดขึ้น ต่อให้มีพลังงานของโอสถดำระดับ9สนับสนุน แต่พาไปสองคนแบบนี้ถือว่าเป็นภาระหนักเกินไปข้าจะไปกับเจ้าเซียวเหยียนพูดจบเหยาเทียนกับเหยาหลิงนั้นก็พูดพร้อมกันพวกเขาทราบคนติดตามเสี่ยวเหยียนนั้นโอกาสตายมีสูงกว่า เป็นหนึ่งฉากที่กินใจมากแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาแย่งกันเสียสละเสี่ยวเหยียนพูดขึ้น พอได้ยินแบบนั้นเหยาเทียนกับเหยาหลิงก็พังงะตามด้วยเหยาหลิงฟาดฝ่ามือใส่เหยาเทียนพลังดังกล่าวทำให้เหยาเทียนนั้นหลุดจากการจับเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนกลับไม่ยับยั้งแขนเสื้อสะบัดสะเทือนเหยาเทียนให้หล่นไปพร้อมกับพูดขึ้นว่ารีบไปซะหลังจากเหยาเทียนเนี่ยทรงตัวได้ในตาก็แดงก่ำมองดูเสี่ยวเหยียนกับเหยาหลิงนั้นหนีไปจากนั้นก็ไม่พูดรีบหนีไปเหมือนกัน เจ้าเฉียบขาดดีเซียวเหยียนเนี่ยโอบเอวเหยาหลิง และพูดขึ้นเหยาหลิงตอนนี้แก้มแดงมากท่าทีเย็นชาหายไปจนแทบจะหมดแล้วนางมองหน้าเซียวเหยียนถ้าเปรียบเทียบความหล่อเซียวเหยียนสู้เหยาเทียนพี่ชายนางไม่ได้ แต่ไม่รู้ทำไมหลายปีที่ผ่านมานี้นางกลับมีนิสัยทะนงในตนเองไม่สนใจเพศตรงข้ามแต่กับเซียวเหยียนนั้นนางต่างออกไปนางกลับนับถือเลื่อมใสและทำให้ใจนางสั่นได้ถึงแม้ว่าสองคนจะรู้จักกันได้ไม่นานแต่ตอนเซียวเหยียนหลอมสร้างโอสถดำระดับ9ในตระกูลเหยานั้นเขามีความสุขุม และยาเผชิญหน้ากับการฆ่าล้างตระกูลเซียวเหยียนยังไม่เกิดความกลัวแม้แต่น้อยสิ่งที่เขาสำแดงออกมาเป็นความเฉียบคมทั้งหมดเฉียบคมถึงขนาดที่ว่าสามารถทำให้พวกนางที่กำลังจนตอกนั้นรอดชีวิตมาได้หญิงงามนั้นงมงายผู้กล้าไม่ว่าหญิงงามจะหยิ่งผยองขนาดไหนแต่ก็ไม่สามารถหนีจากตรรกะตรงนี้ไปได้สำหรับความคิดของผู้หญิงคนนี้เซียวเหยียนก็ไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยสมาธิเขาอยู่ทั้งหมดที่การหล่อหลอมพลังงานในร่างกายกับการหนีให้รอดเท่านั้นนี่คือบททดสอบของเขาแยกกันแล้วงั้นหรือ ด้านหลังที่ห่างจากเซียวเหยียนนั้นไกลออกไปคุณซ่าเนี่ยกวาดมองหลังเซียวเหยียนกับทางด้านเหยาเทียนแต่เขาเลือกจะตามเซียวเหยียนเพราะปลาพวกนั้นไม่สำคัญเท่ากับหยกถั่วเซอร์กูตี้ที่อยู่ในมือเซียวเหยียนสิ่งนี้ตระกูลหุ่นต้องได้มาข้าก็อยากดูเหมือนกันเจ้าจะอดทนได้สักกี่น้ำกันบนฟ้านั้นหนึ่งคนตามหนึ่งคนไล่ เป็นแบบนี้อยู่หลายชั่วโมงทั้งสองคนต่างเหินทะยานเกือบครึ่งทวีปเข้าให้แล้วถึงแม้รูปแบบนี้จะทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความตกใจมากแต่พอเจอกับกลิ่นอายที่ดุร้ายของหุ่นซ่าก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาขัดขวางหรือเข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกัน เวลายิ่งนานสถานการณ์ของเซียวเหยียนก็ยิ่งย่ำแย่เนื่องจากพลังงานมหาศาลเหล่านั้นเริ่มจับตัวกลายเป็นผลึกตามเส้นลมปราณของเซียวเหยียนแล้วต่อให้เสี่ยวอี้จะเร่งเผาผลาญมากขนาดไหนสุดท้ายก็ยังไม่ทันอยู่ดีทำได้ทีแรกอีกที่หนึ่งก็เกิดใหม่และตอนนี้เส้นลมปราณที่มีความยืดหยุ่นและแข็งแรงของเสี่ยวเหยียนนั้นเริ่มปรากฏอาการบวมช้ำพลังงานโอสถดำระดับ9นี้น่ากลัวจริงๆคุณชายเสี่ยวเหยียนเหยาหลิงพอเห็นใบหน้าเสี่ยวเหยียนที่มีความซีดขาวนั้นถึงแม้ว่านางจะไม่มีพลังปราณยุทธที่มากแต่พลังจิตวิญญาณของนางนั้นนับว่าแข็งแกร่งนางจึงรู้ว่าตอนนี้พลังจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนเริ่มเบาบางมากอีกเดี๋ยวถ้าเห็นท่าไม่ดีข้าจะส่งเจ้าไปอีกคนเสี่ยวเหยียนพูดขึ้นตอนนี้สภาพร่างกายเขาเลวร้ายทั้งนอกและใน สามารถทนได้อีกไม่นานแล้วเหยาหลิงก็กัดปากพร้อมกับยื่นข้อมือของนางให้เสี่ยวเหยียนร่างกายข้าผิดแปลกจากคนอื่นอยู่บ้างฉะนั้นเลือดของข้ามีสรรพคุณฟื้นฟูจิตวิญญาณคุณชายเสี่ยวเหยียน พอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็ตกใจ สายตามองไปที่แก้มนั้น อีกฝ่ายมองเขาอย่างจริงจัง ไม่เสแสร้งแม้แต่น้อย ถึงกับมีร่างกายที่แปลกพิลึกแบบนี้ มีหน้าถึงกล่าวว่าสตรีนางนี้มีโอกาสฝึกปรือจิตวิญญาณถึงเขตแดนปรมาตมัน สงสัยเป็นเพราะร่างกายของนาง เซียวเหยียนนึกในใจ จากนั้นก็ไม่พูดอ้าปากกัดไปที่ข้อมือเหยาหลิง จนมีเลือดไหลออกมา หลังจากเลือดเหล่านั้นเนี่ยได้เข้าปากเสี่ยวเหยียนแล้ว มันมีทั้งรสชาติที่คาวและหวาน หลังจากนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานแปลกประหลาด เข้าสู่ระหว่างคิ้วของเสี่ยวเหยียนทำให้พลังงานจิตวิญญาณที่เหือดแห้งไปแล้วกลับฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง น้ำเลือดที่พิสดารนัก บนใบหน้าที่มีเลือดนั้น ดวงตาเป็นประกาย เสี่ยวเหยียนรู้สึกว่าจิตวิญญาณที่ดูดกลืนน้ำเลือดนั้น เริ่มหิวกระหายขึ้น นี่เป็นครั้งแรกเลย ถ้าดูดเลือดนางจนแห้ง ไม่แน่จิตวิญญาณข้าอาจจะรุดหน้าขึ้นอีกก้าวหนึ่ง ความคิดพิเรนเนี่ยปรากฏขึ้นมา ก่อนจะถูกเสี่ยวเหยียนลบทิ้ง มองดูแก้วที่ขาวนั้นของเหยาหลิง เสี่ยวเหยียนอยากจะต่อยหน้าตัวเองสักฉากหนึ่ง และหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ยกริมฝีปากตัวเองขึ้นจากข้อมือ และพูดกับเหยาหลิงว่าขอบคุณมาก เหยาหลิงเองก็พยักหน้า ตาคู่งามนั้นยังคงมองเสี่ยวเหยียน หมอนั่นเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้ว พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนเองก็สีหน้าแปรเปลี่ยนไป พบว่าเสียงท้ารมเนี่ยดังขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าหุ่นซ่าน่าจะหมดความอดทน และน่าจะใช้ออกด้วยวิธีการบางอย่าง จึงเพิ่มความเร็วได้ กอดแน่นๆ ที่นี่ห่างจากตระกูลกูอีกไม่ไกล เมื่อถึงที่นั่นก็ปลอดภัยแล้ว เสี่ยวเหยียนพูดขึ้น ร่างก็กลายเป็นสายฟ้าพุ่งทะยานไป เจ้าเด็กน้อย เจ้าคิดจะขอการคุ้มครองจากตระกูลกู ข้าไม่มอบโอกาสนั้นให้เจ้าหรอกนะ ด้านหลังหุ่นซ่าเองก็มีใบหน้าดุดัน เนื่องจากเขาคิดว่าความเร็วเสี่ยวเหยียนไม่น่าเพิ่มขึ้นได้แล้ว แต่อยู่ๆความเร็วเสี่ยวเหยียนก็เพิ่มขึ้นมาอีก หลังจากนั้นเขาก็เลยใช้ปีกค้างคาวสีดำพร้อมกับใช้เลือดบริสุทธิ์ตนเอง เพิ่มความเร็วให้กับปีกค้างคาวนั้น หลังจากความเร็วของเขานั้นหายไปอย่างเร็ว แย่แล้ว ในพริบตาที่หุ่นซ่าร่องหน เสี่ยวเหยียนเองก็กอดเหยาหลิงแน่นขึ้น พร้อมกับร่อนลงบนเทือกเขา จังหวะเดียวที่เสี่ยวเหยียนร่อนลง แสงโลหิตก็พุ่งออกมาจากขั้วมิติฉลับเสี่ยวเหยียนไปนิดหนึ่ง เสี่ยวเหยียนเจ้าจะหนีไปไหนพ้น จังหวะที่หัวอากาศนั้นสั่นหุ่นซ่าเนี่ยก็ทะลุออกมา สายตาที่มีแต่ความน่ากลัวนั้น มองไปที่เสี่ยวเหยียนพร้อมกับดาบโลหิต แสงโลหิตนั้นพุ่งทะยานเข้าใส่เสี่ยวเหยียนทันที แต่ทว่าจังหวะที่เสี่ยวเหยียนคิดว่าไม่มีทางออกแล้ว ต้องใช้พลังของวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์ในการต่อสู้เพื่อช่วยชีวิตตนเองนั้น ก็ปรากฏเงาร่างคนผู้หนึ่งขึ้นมา คนผู้นี้แก่ชรา ฆ่าคนบนแผ่นดินตระกูลกู่ ขุนซ่านี่ออกจะเหิมเกิมเกินไปแล้วนะ คนที่ปรากฏเบื้องหน้าเสี่ยวเหยียนกลับเป็นชายชราสวมชุดสีเขียว ผมสีขาว ใบหน้านั้นมีแต่ความอบอุ่นและเป็นมิตร ขุนซ่าไร่กวดมานานโข บัดนี้รุดถึงเขตแดนตระกูลกู่ สมควรสำรวมตนได้บ้าง ผู้สูงวัยชุดเขียวนั้นมองขุนซ่าที่ตอนนี้เดือดดาลจัด กู่เต๋าสามเซียนตระกูลกู่ ขุนซ่ามองผู้สูงวัยพร้อมกับไม่คิดว่าจะเจอคนที่มีความแข็งแกร่งระดับนี้ที่นี่ เป้าหมายของข้ามีแค่เสี่ยวเหยียนไม่เกี่ยวกับตระกูลกู่ พอได้ยินแบบนั้นกูเต๋าก็หัวเราะและพูดขึ้นว่า ฮ่าฮ่านี่คงไม่ได้ เสี่ยวเหยียนก็นับเป็นคนตระกูลกู่ครึ่งหนึ่ง ส่งมอบให้เจ้าเป็นไปไม่ได้แน่นอน ขุนซ่าเจ้ารีบถอยออกไปโดยไวเถิด ปะมือกันตรงนี้ไม่เป็นผลดีกับเจ้าแน่ พอได้ยินคำพูดนั้นเสี่ยวเหยียนตีงง คนตระกูลกู่ครึ่งหนึ่งหมายความว่าอีหยังวะ เจ้าหนุ่มตอนอยู่ในขั้วมิติเพลิงมารฉวยโอกาสชิงความบริสุทธิ์ของควินเอ๋อไปแล้ว หรือยังคิดจะบิดเบี้ยว คล้ายรุ่งรู้ความคิดเสี่ยวเหยียน กูเต๋าก็เลยเฉลยออกมา เสี่ยวเหยียนเนี่ยเผยสีหน้าแบบเหมือนโดนจับได้อะเหมือนโดนผู้ใหญ่ฝั่งเมียจับได้อะไรประมาณนั้น เสี่ยวเหยียนก็เลยบอกว่าผู้อาวุโสข่าวนี้รุดมาตระกูลท่าน เพียงอยากแจ้งให้ทราบว่าตระกูลเหยาถูกตระกูลหุนกวาดล้าง และฆาตกรที่กำจัดตระกูลหลิงกับตระกูลสื่อก็คือตระกูลหุนนั่นเอง รอยยิ้มบนใบหน้ากูเต๋าค่อยๆหายไป พร้อมพูดว่าเป็นฝีมือพวกเจ้าจริงด้วย ข่าวนี้ทำให้เขาตกใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เหนือกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ ในตระกูลก็พอสันนิษฐานได้กันบ้างแล้ว เพียงแต่ไม่มีหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์ของพวกเขาเอง และไม่มีหลักฐานเอาผิดตระกูลหุน แต่ทว่าสาเหตุที่พวกเขานั้นโมโหขึ้นมาก็เพราะว่าตระกูลนี้ทำลายสองตระกูลไม่พอยังลงมืออีกแล้วด้วย พูดมากจริงๆ วางใจเถิดตระกูลกู่เจ้าต้องมีจุดจบเหมือนกับพวกนั้นในเร็ววันนี้เช่นกัน คุณซ่าพูดขึ้น กลับไม่ได้แก้ตัว กลัวแต่พวกเจ้าจะไม่มีความสามารถป่านนั้น กูเต๋าพูดขึ้น ความสามารถกลับไม่ใช่อาศัยแค่ปากพูด คุณซ่าหัวเราะพร้อมปีกค้างคาวนั้นกระพือ เขาโผล่ขึ้นเบื้องหน้ากูเต๋าดาบโลหิตก็ฟันออกไป คุณซ่าหลายร้อยปีไม่ได้ปะมือ เจ้ากลับยังย่ำอยู่กับที่ ถ้าไม่ใช่สี่เทวมาตระกูลหุ่นอาศัยพวกมาก สามเซียนตระกูลกูเราก็ไม่หวาดกลัวพวกเจ้าแน่ กูเต่าเมื่อเจอการโจมตีจาก ขุนซ่ากับหัวเราะพองยาว10 ฟุตนั้นก็ปรากฏขึ้นมา เพียงแค่กรีดว่าพลังงานฟ้าดินก็โยกย้าย กลายเป็นเงาพองที่โหดทมิฬ อันเนืองแน่นปะทะกับดาบของขุนซ่า พองปะทะดาบและคล้ายจืดชืดกับมีพลังลมสลาตันกระแทกออกมาทุกครั้งที่ทั้งสองนั้นปะทะกันเซียวเหยียนกับเหยาหลิงตอนนี้ปรากฏอยู่ที่ยอดเขาบริเวณแห่งหนึ่งจากนั้นเซียวเหยียนก็นั่งขัดสมาธิเพื่อทำการหล่อหลอมพลังของโอสถดำระดับ9หากไม่ทำแบบนั้นเขาได้จุกตายแน่ โอสถดำระดับ9ไม่ควรสุ่มสี่สุ่มห้ายัดเข้าปากจริงๆเซียวเหยียนพูด นี่เป็นครั้งแรกที่เขากินโอสถและโดนเล่นงานจนอ่วมและเป็นครั้งแรกที่เขาปวดขมับเพราะพลังงานที่มากเกินไปที่สุมกันอยู่ในร่างเขาตอนนี้เซียวเหยียนประสานท่ามือเข้าด้วยกันหลังจากนั้นเซียวอี้ใช้เปลวเพลิงผนึกให้กลายเป็นเตาปิดคุมร่างเซียวเหยียนเอาไว้เซียวเหยียนก็ใช้พลังงานของเพลิงมารบัวพิสูจน์หล่อหลอมพลังของโอสถดำระดับ9เนื่องจากไม่มีศัตรูตามฆ่าเซียวเหยียนจึงสามารถใช้พลังทั้งหมดนั้นในการหล่อหลอมผลึกพลังงานในร่างกายได้ ผลสัมฤทธิ์จากการทุ่มเทร่างกายครั้งนี้ค่อนข้างดีพานุภาพเพลิงมารบริสุทธิ์ถูกสำแดงออกมาผลึกพลังงานที่เกาะนั้นก็เริ่มหลอมละลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ตามการแผดเผาไม่หยุดยั้งจากนั้นก็ไหลเข้าสู่ร่างกายและเส้นลมปราณที่อุดตันอยู่ตอนนี้ พลังงานมหาศาลเหล่านั้นเริ่มไหลผ่านตามเส้นลมปราณและเข้าสู่อวัยวะทุกส่วน ในขณะที่ปราณยุทธในกายเนี่ยเริ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นสรรพคุณของโอสถดำระดับ9นับว่าให้ผลประโยชน์มากเซียวเหยียนที่เร่งหลอมสร้างพลังงานโอสถในร่างกายการต่อสู้ของกูเต๋ากับหุนซ่านั้นก็รุนแรงขึ้นถึงระดับที่ว่าพื้นแผ่นดินสะเทือนสาเหตุก็เป็นเพราะว่าพวกเขาทั้งสองเป็นระดับเทพยุทธ7ดาวโดยประมาณและเป็นผู้แก่งกล้าสูงสุดของในตระกูลด้วย น่าตายนักไฉนต้องมาเจอตาแก่นี่พอดี แถวนี้เป็นถิ่นอิทธิพลของตระกูลกูปะมือเอิกกระเริกแบบนี้ต้องสะกิดความสนใจคนอื่นแน่ถึงตอนนั้นถ้าอีก2คนของสามเซียนตระกูลกูมาสมทบวันนี้ต่อให้เป็นข้าก็อยากจะถอนตัวอย่างปลอดภัย แสงโลหิตขนาดใหญ่หลายหมื่นฟุตนั้นถูกยิงจากดาบหัวปีศาจทว่ากูเต๋าใช้พองนั้นสกัดเอาไว้ได้ ต้องรีบเผด็จศึกโดยไวที่สุดโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ